นิทานเรื่องปิงปิงรักหม่ามี้ เรื่องคุณแม่เอง ภาพสุทธิพงษ์มณีรัตนพร หม่ามี้หม่ามี้หม่ามี้เสียงเรียกถี่ถี่โบกมือไหวไหว มีนกตกลงหน้าบ้านปิงปิงสงสารจะทำอย่างไร แม่อุ้มนกวางที่รังบนต้นสีตรังดอกม่วงสดใส ปิงปิงปรบมือให้แม่หม่ามี้เก่งแท้ลูกแม่ยิ้มใหญ่ หม่ามี้หม่ามี้หม่ามี้ช่วยปิงปิงทีมีหมามาใกล้ หม่ามี้รีบเดินออกมาชิวชิวไล่หมาหมาวิ่งออกไป ปิงปิงโผเข้ากอดแม่หม่ามี้เก่งแท้แม่ช่วยลูกได้ หม่ามี้หม่ามี้หม่ามี้ ปิงปิงอยากมีชุดสวยตัวใหม่ ชุดแบบซินเดอเรลล่าแม่เอาผ้ามาผูกโบคลุมไหล่ แล้วตัดกระโปรงตัวยาวมงกุฎเพชรพราวแม่ก็ทำไหว ปิงปิงได้ชุดสุดสวยทันใจเร็วด้วยแม่นี้ทำได้ หม่ามี้หม่ามี้ช่วยด้วยหนูรู้สึกป่วยปวดหัวเป็นไข้ แม่หายาให้กินก่อนทั้งคืนอดนอนเฝ้าเช็ดตัวให้ หม่ามี้หม่ามี้อีกแล้วเสียงค่อยค่อยแผ่วเงี่ยหูฟังใหม่ อ้าวเสียงปิงปิงละเมอหลับแล้วยังเผลอเรียกแม่ได้ไง วันนี้วันเกิดหม่ามี้ทำอะไรดีให้แม่ชื่นใจ พ่อชวนลูกสาวคนดีปิงปิงตาหยีกระซิบบอกไป คิดแล้วลงมือทันที กระดาษก็มีสีเทียนแม่ให้ วาดรูปหม่ามี้แสนสวย พร้อมพ่อลูกด้วย เป็นการ์ดแผ่นใหญ่ ตัดรูปหัวใจสีแดง พ่อช่วยอีกแรงทำเค้กแบบใหม่ ข้าวเหนียวมูนปั้นแบบเค้ก มีมือเล็กๆ ปิงปิงปั้นใส่ มะม่วงสุกวางเป็นหน้า ขนุนซ้ายขวาวางวนกันไป ปักเทียนซักซ้อมอวยพร พ่อบอกถึงตอนเรียกแม่มาได้ หม่ามี้ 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 มาหาหนูทีตรงนี้ได้ไหม แม่รีบเข้ามาทันที ปิงปิงคนดี เรียกแม่ทำไม Happy Birthday หม่ามี้ แด่แม่คนนี้ ปิงปิงยื่นให้ แม่เป่าเทียนเค้กวันเกิด ยิ้มกว้างเมื่อเปิดการ์ดรูปหัวใจ ปิงปิง อวยพรร้องเพลง ครอบครัวครื้นเครง หัวเราะเสียงใส ปิงปิง หอมแม่หนุนตัก แล้วบอกว่ารักหม่ามี้สุดใจ นิทานเรื่องปิงปิงรักหม่ามี้จบลงแล้วค่ะ แล้วกลับมาฟังนิทานดีๆกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ